สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่นักสะสมทั้งเหรียญและธนบัตรธนบัตรนะครับ สำหรับนี้ก็จะมีธนบัตรนะครับ ธนบัตรหรือแบงค์นะครับ แบงค์นะครับ อันนี้จะไม่มีไม่มีเหรียญนะครับ จะมีเป็นแบงค์นะครับ เป็นแบงค์หนึ่งบาทนะครับ แบงค์หนึ่งบาทนะครับ เป็นแบงค์หนึ่งบาท สมัยเก่านะครับ บางท่านอาจจะได้ใช้ บางท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ พอบางท่านอาจจะได้ใช้ผ่านมือมาแล้วครับ บางท่านก็เออ ไม่ได้ผ่านมือไม่เคยใช้ อาจจะได้เห็นภาพแล้วก็มีนะครับ สำหรับธนบัตรใบหนึ่งบาทใบนี้นะครับ ใบหนึ่งบาทใบนี้ก็เป็นธนบัตรเอ่อ แบบที่เก้านะครับ แบบที่เก้า ธนบัตรหนึ่งบาทจะมีเอ่อแบบที่เก้านะครับ เป็นแบบที่เก้านะครับ แล้วก็ เอ่อมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกแล้วแต่นะแต่แล้วแต่บางท่านมีอยู่นะครับ แต่ผมจะไม่อธิบายแต่ละรุ่นนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นหกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหกส่วนรุ่นห้าเป็นยังไง รุ่นสี่เป็นยังไงก็เอ่อ จะบอกยังไงล่ะรุ่นห้ารุ่นห้ากับรุ่นสี่ก็เอ่อเป็นคล้ายๆกันนะครับ พระพักพระพักหนุ่มนะครับ แล้วก็ลายน้ำอาจจะเป็นลายน้ำผ่านผ่านผ่านรัฐธรรมนูญนะครับ แต่รุ่นที่หกเลยนะครับ รุ่นที่หกเนี่ยเป็น พระพักแก่นะครับ พระพักแก่ เราเรียกว่าพระพักแก่นะครับ แต่ไม่ใช่แก่ขนาดว่าเอ่อแก่นะครับ คือพระพักพระพักจะเปลี่ยนจากเอ่อ ในอดีตที่เป็นพระพักหนุ่มพระพักเด็กพระพักหนุ่มอะไรเงี้ยออกมาเป็นพระพักที่อายุมากขึ้นเราเรียกว่าพระพักแก่ในในใน ในกระบวนการสะสมของเราเราเรียกอย่างนั้นนะครับนักสะสมเราเรียกอย่างนั้นนะครับ เป็นพระพักแก่นะครับ เป็นพระพักแก่แล้วก็เอ่อเป็น รุ่นหกนะครับ เป็นรุ่นหกรุ่นหกนะครับ เป็นรุ่นหก รุ่นหกนี่ก็มีขนาดนะครับ ขนาด นะครับ ขนาดนี้กว้างคูณยาวนะครับขนาดกว้างในด้านกว้างนี่ก็ หกจุดห้า เซนนะครับ ส่วนด้านยาวนี่ก็จะเป็นเอ่อ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ สิบสองจุดเจ็ด เซนนะครับนะครับนะครับ ในด้านด้านยาวนะครับในด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างนะครับ เอ่อแบบรุ่นที่หกนี่นะครับ รุ่นที่หกจะแตกต่างกับรุ่นที่ห้าอยู่เอ่อ สองอย่างนะครับสองอย่างนะครับสองอย่างสองอย่างนะครับ เพราะว่าเอ่อรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นที่ห้านะครับ รุ่นที่ห้า นะครับ พระพักก็จะเป็นพระพักอย่างนี้แหละครับพระพักนี้ก็คือด้านหน้าของด้านหน้าของ ของรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกจะคล้ายกันนะครับ จะคล้ายกัน อันนี้เรามาพูดถึงรุ่นที่หกกันนะเราไม่พูดถึงรุ่นที่ห้าแล้วกันนะครับ เพราะแบงค์นี้คือแบงค์รุ่นที่หกนะครับนะครับ เอ่อ ด้านหน้าก็จะเป็น ประธานก็คือ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนะครับ เป็นภาพพระชนมพรรษาที่มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ เราจะเรียกกันว่าพระพักแก่นะครับ เราเรียกพระพักแก่นะครับ แล้วหมายเลขธนบัตรก็จะพิมพ์เป็น สีดำนะครับ บางรุ่นจะเป็นสีแดงนะครับบางรุ่นจะเป็นสีแดงแต่รุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ พิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าธนบัตรนะครับ ตรงคำว่าธนบัตรนะครับ จะไม่มีกลันที่รอเรือนะครับ ถ้ารุ่นก่อนๆรุ่นหน้าหนุ่มเอ่อหน้าหนุ่มรุ่นสามรุ่นสองรุ่นหน้าหนุ่มที่เป็นพิมพ์ตัวหนังสือสีแดงอะไรเนี้ย สังเกตนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าธนบัตร เป็นสิ่งตีพิมพ์ที่ชนะเอ่อเป็นสิ่งพิมพ์ที่ชำระหนี้ได้คำว่าธนบัตรจะมีรอเรือเป็นจะมีกลันที่รอเรือ แต่รุ่นนี้ ไม่มีกลันที่รอเรือนะครับ ไม่มีกลันที่รอเรือนะครับ นะครับ แล้วก็ลายน้ำก็จะเป็นลายน้ำของเอ่อ พระพักตร์นะครับ พระพักตร์พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ลายน้ำนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆจะเป็นลายน้ำที่เป็นพาน พานรัฐธรรมนูญนะครับ พานรัฐธรรมนูญนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นลายน้ำนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนักสะสม ท่านใดมีแบงค์หนึ่งบาทอยู่สังเกตดีๆนะครับ แต่ละแบงค์ไม่เหมือนกันนะครับ มีทั้งตัวเลขดำตัวเลขแดงพระพักตร์หนุ่มพระพักตร์แก่นะครับ ลายน้ำพานลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ แล้วก็ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นก็มีผลนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ ส่วนธนบัตรรุ่นที่ห้าแบบที่เก้านี่นะครับไอ้รุ่นที่หกแบบที่เก้าเนี่ยข้อทีนะครับ นะครับ ประกาศออกมาให้ใช้กันวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าที่บอกว่าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะมีอ่าเป็นทรงเครื่องแบบทรง จอมทัพนะครับเป็นเครื่องแบบทรงจอมทัพนะครับแล้วมีรูปครุฑป่านะครับ นะครับอยู่ตรงกลางธนบัตรนะครับ มีรูปครุฑตรงกลางธนบัตรนะครับนะครับ ลายน้ำก็เป็นลายน้ำ ของพระบรมฉายาฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังของธนบัตรใบหนึ่งบาทนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับนะครับ แล้วก็มี เฟืองล้อมรอบเฟืองอยู่บนกรอบเฟืองนะครับ ส่วน ข้อความตรงนี้นะครับข้อความโทษนะครับข้อความโทษของผู้ปลอมแปลงธนบัตรนะครับจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนจากรุ่นที่ จะเปลี่ยนจากรุ่นที่ ห้านะครับ นะครับ รุ่นที่ห้าตรงนี้นะครับรุ่นที่ห้านะครับข้อความตรงนี้จะเขียนว่านะครับเขียนว่าจะอ่านให้ฟังนะครับอันนี้อันนี้เป็นรุ่นที่หกนะครับแต่จะอ่านข้อความรุ่นที่ห้าให้ฟัง ข้อความรุ่นที่ห้าเดี๋ยวผมจะทำเอ่อเอารูปมาแนบให้ชมนะครับ เอารูปมาแนบให้ดูว่าข้อความของรูปเอ่อรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกนะครับ ข้อความรุ่นที่ห้าบอกว่า <coughs> โทษฐาน ปลอมหรือแปลงธนบัตรคือจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทหรือ สิบเท่าของราคาธนบัตรที่ปลอมแล้วแต่จำนวนไหนจะมากกว่ากันอันนั้นคือรุ่นก่อนนะครับรุ่นที่ห้าส่วนรุ่นที่หกเนี่ยนะฮะนะครับ จะมีข้อความเปลี่ยนไป เขียนว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูงยี่สิบปีและปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนี่คือกฎหมายใหม่ กฎหมายใหม่นะครับกฎหมายใหม่นะครับ ประกาศใช้กฎหมายนี้เมื่อเอ่อ หนึ่ง นะครับ หนึ่งมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยครับประกาศใช้กฎหมายนี้นะครับส่วนกฎหมายเก่าก็เอ่อ เลิกเลยยกเลิกไปนะครับใช้กฎหมายนี้แทนนะครับฉะนั้นธนบัตรหนึ่งบาทรุ่น ที่หกนี้นะครับ จะเปลี่ยนข้อความด้านหลังธนบัตรนะครับจะเปลี่ยนข้อความด้านหลังธนบัตรซึ่ง เอ่ออย่างที่อ่านไปแล้วก็เอารูปแนบให้ดูนะครับนะครับฉะนั้นนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับ นะครับส่วน ลายน้ำก็อย่างว่าลายน้ำจะเป็นลายน้ำแบบพานนะครับแล้วก็พระพักก็พระพักเป็นพระพักเอ่อ พระพักแก่นี่แหละครับพระพักแก่นี่นะครับนะครับหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าตัวเลขดำนะครับตัวเลขดำนะครับ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ อ่าแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าเออมันแตกต่างกันรุ่นอื่นยังไงเพราะรุ่นหนึ่งบาทนะมีหลายรุ่นบ้างนะครับนะครับ เอามาให้รับชมกันนะครับเอามารับชมครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้เป็นธนบัตรหนึ่งบาทนะครับราคาหนึ่งบาทนะครับรุ่นเอ่อแบบที่หกเอ้ยแบบที่เก้ารุ่นที่หกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็กลับมารับชมกันเอ่อคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ